เดี๋ยวเราจะมา ต่อกันที่เรื่องราวที่หกในค่ำคืนวันนี้ที่รออยู่นะครับจากสายของน้องแอลครับน้องแอลวันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเกิดขึ้นนะครับบนถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยเรื่องนี้ผ่านมาได้สักสามปีแล้วนะครับน้องแอลให้ชื่อเรื่องนี้ว่าทางลัดครับผู้ฟังนะสุโขทัยกับเรื่องราวของทางลัดผมพยายามนึกอยู่นะนะครับแต่ผ่านมาสามปีแล้ว ก็ถนนมันคงน่าจะเปลี่ยนไปจากยุคสมัยที่ผมเคยเคยเคยแวะเวียนไปนะครับไม่รู้มันเปลี่ยนไปมากขนาดไหนเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้จากสายของน้องแอลดีกว่าครับสวัสดีครับน้องแอล
ครับสวัสดีครับ
สบายดีไหมจ้าน้องแอล
สบายดีครับ
แอลพี่เก่งทักนิดเดียวครับเนี่ยเสียงแอลดูเบาๆแล้วก็ดูเหมือนไม่สบายด้วย
อ๋อครับ
นะฮะ
ครับได้ยินไหมครับ
อ่านี่ดีขึ้นนะฮะเพราะว่าเสียงอะดูเหมือนคนไม่สบายแล้วจะบอกสบายดีพี่ก็ ยังไงนะนะฮะแอลตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนเนี่ย
ครับผม โทรจากที่พระรามสามครับ
ที่พระรามสามที่ห้องพักเราใช่ไหม
ใช่ครับ
แอลพี่พี่เก่งถามนิดนึงก่อนสินะครับก่อนหน้านี้แอลเคยมาเล่าเรื่องเสื้อมือสองให้พี่เก่งฟัง
ใช่ครับ
นะฮะเสื้อตัวนี้ยังอยู่ปะ ตอนเนี้ย
ยังอยู่ครับ
แอลพี่ขอร้องเรื่องนึงได้ปะ
ครับ ลองลองอะไรครับ
แอลไปหยิบเสื้อตัวนี้มาใส่แล้วเล่าเรื่องผีเรื่องนี้พี่ฟังหน่อยดิ
หยิบเสื้อครับ
ใช่
อ๋อครับถ้างั้นต้องรอสักครู่นะครับเพราะเดี๋ยวผมต้องไปหยิบออกมา
อ่า อ่าอ่าอ่ารอพี่พี่รอได้พี่รอได้พี่รอได้
อ๋อครับผมครับครับ
ได้ครับอ่ะคุณผู้ฟังนะครับระหว่างที่รอน้องแอลไปหยิบเสื้ออยู่นะครับผมเท้าความให้นิดนึงนะฮะก็คือเมื่อคราวที่แล้วน้องแอลเนี่ย โทรศัพท์เข้ามาเล่าเรื่องเสื้อมือสองให้ผมฟังคือเสื้อตัวนี้น้องแอลเนี่ยไปซื้อมาจากแฟนเพจ ที่ขายเสื้อมือสองเนี่ยครับราคาประมาณสักพันกว่าบาทนะฮะ ก็ซื้อมาเสร็จปุ๊บหลังจากที่ซื้อมาเนี่ย น้องแอลก็เจอเรื่องราวแปลกๆครับก็คือมีทั้งเพื่อนเองก็ดีคนที่ทำงานเองก็ดีทักว่าแอลเนี่ย มีแฟนแล้วเหรอนะครับซึ่งแอลก็บอกแอลไม่ได้มีแฟนนะแอลก็ยังอยู่ก็ก็ไม่ได้มีใครอะไรแบบนี้นะนะครับก็เห็นมีผู้หญิงเนี่ยตามนะฮะ ตามอยู่ตลอดเวลาครับวันดีคืนดีอ่ะก็เห็นอยู่ในบ้านบ้างอยู่ในห้องตัวเองบ้างนะครับซึ่ง ทุกวันเนี้ยนะฮะ
ครับฮัลโหล
แอล
ครับผม
ใส่เรียบร้อยเลยใช่ป่ะ
ใส่เรียบร้อยครับ
งั้นพี่เก่งเท้าความหน่อยสิเราที่เราคุยเรื่องนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับยังมีเหตุการณ์แปลกๆเกี่ยวกับเรื่องราวของเสื้อตัวนี้เกิดขึ้นอยู่ไหมครับ
คือ ตั้งแต่ที่ว่า เขามาหาผมวันนั้นที่ว่าให้ผมไปทำบุญให้
เออ
ผมทำบุญให้เขาไปก็ไม่เจอเรื่องแปลกๆนะครับ
ไม่เจอเรื่องแปลกๆอะไรอีกเลยเท่ากับว่าวันนี้ถ้าเราเกิดว่าเราใส่อยู่ แล้วก็อาจจะไม่เจอเรื่องราวอะไร
ครับอาจจะไม่เจอครับ
เอ่อ อ่ะไม่รู้แล้วลองดูแล้วกันเนาะแอลเนาะนะฮะ
ครับครับได้ครับ
นะฮะ หวังว่าคงไม่มีอะไรนะฮะแต่ใจใจลึกๆก็อยากให้มีนะครับ
ครับ <laughs>
แอลบอกว่า
อย่าเลยครับ
<laughs> นะฮะแอล นะครับเรามาว่ากันถึงประสบการณ์เรื่องนี้ครับนะฮะถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยเรื่องราวของทางลัดนะครับ
ครับผม
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นยังไงครับไหนลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิครับ
ครับ คือเรื่องเนี้ย ผมมาลืมไปแล้วนะครับแต่พอดีมันใกล้ช่วงหยุดยาว
อืม อ่าอ่าอ่าใช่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 
เพื่อนผมเพื่อนผมก็เลยมาทักว่า
อืม
เฮ้ยเนี่ยไม่กล้าขับรถกลับบ้านคนเดียว
อืม
ผมก็เลยถามว่าทำไมอ่ะ
ครับ
เพื่อนผมก็เลยบอกว่าเนี่ยก็เองเนี่ยเคยเล่าเรื่องนี้ให้ข้าฟังข้าแบบกลัวมาก
อืมอืม
ก็เลยไม่กล้าขับรถกลับคนเดียวเนี่ยต้องลากแฟนกลับไปด้วย
ครับ
ครับ นะฮะก็คือเรื่องนะครับมันก็ มีอยู่ว่า ย้อนไปเมื่อสามปีก่อนนะครับ
อืม
อันนี้เริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลยครับ
ครับก็คือย้อนไปเมื่อสามปีก่อนนะครับคือผมอะ
อืม
ขับรถกลับสุโขทัยเพื่อที่จะไปเยี่ยมพ่อกับแม่
ครับ อืม
ครับซึ่ง ปกติเนี่ยระยะเวลาในการเดินทางจากกรุงเทพไปสุโขทัยก็จะใช้อยู่ประมาณที่แปดชั่วโมง
อุ้ยนานขนาดนั้นเลยเหรอ
นานครับเพราะบ้านผมอยู่อำเภอศรีสัตว์
อ๋อเหรออืมเพราะขับรถจากบ้านจากกรุงเทพไปพิษณุโลกบ้านพี่ก็สี่ชั่วโมงจากพิษณุโลกไปสุโขทัยหกสิบกิโล
ครับศรีสัชนาลัย ใช่ ใช่ครับเพราะว่าจากพิษณุโลกเนี่ยไปถึงศรีสำโรงก็ร้อยกว่าโลนะครับ
อ๋อ อืมแต่คือเรานี่เลยออกไปอีกคือพูดง่ายๆคือเราจะไปทางตากทางแม่สอดนู่นแล้วนะ
ใช่ก็คือก็คือถ้าถึงศรีสำโรงปุ๊บก็จะเลี้ยวไปทางสวรรคโลกพอผ่านสวรรคโลกก็จะถึงอำเภอศรีสัชนาลัย
อืม อ๋อโอ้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 โหเออนึกถึงเรื่องที่แอลมาเล่าพี่ป๋องเลยอ่ะไอเตาทุเรียนอ่ะเออ
ใช่ครับ
เออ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 แล้วยังไงต่อ
ครับ ก็คือตอนนั้นน่ะผมก็ออกจากกรุงเทพก็คือประมาณหกโมงเย็น
ครับ
ครับ ก็คือระหว่างที่ผมขับรถนะครับผมก็จะเปิดวิทยุฟังแก้เหงา
อืม
ซึ่งถ้าใครเปิดวิทยุอะครับแล้วขับรถก็คือจะรู้ว่าคลื่นวิทยุอ่ะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ถูกต้องถูกต้อง
ๆครับก็คืออย่างสมมุติเราเปิด The Shock ฟังเนี่ยครับ
ครับ
พอเราขับไปถึงนครสวรรค์ปุ๊บมันจะไม่ใช่ The Shock ครับมันจะเป็นเพลงลูกทุ่งหรือเป็นอะไรเงี้ยครับ
อืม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 มันก็จะเปลี่ยนไปตามคลื่นของแต่ละจังหวัดจังหวัดไปเรื่อยๆอ๋อ
ครับ ใช่ครับใช่
ครับครับ
ครับ แล้วผมก็ขับรถมาเรื่อยๆ จนถึงพิษณุโลก
อ่า
ครับ ก็คลื่นผมก็เปลี่ยน
ครับ
ครับผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วยังไงก็ต้องเปลี่ยน
อืม อืม
ครับ แต่สิ่งที่มันทำให้ผมตกใจครับ
เอออะไร
คือเพลงที่มันดังออกมาจากวิทยุอะครับ
ครับ
มันเป็นเพลงไทยเดิมครับ
เหรอตอนนั้นกี่โมงแอลที่ขับไปถึงที่มาเปลี่ยนเป็นเสียงเพลงไทยเดิมเนี่ย
ประมาณห้าทุ่มครับ
โอ้โหบรรยากาศ feel กำลังได้เลยนะ เออเงียบเงียบเป็นเพลงไทยเดิมดังแว่วเข้ามาในวิทยุของเรา
ครับ ใช่ครับ
โอ้โอ้
ซึ่งมันทำให้ผมมาขนลุกเลยครับ
โอ้ซึ่งไม่น่ามีสถานีไหนเปิดอ่ะโอ้ถ้าไม่ใช่ เอ เอ็ม นะ
ใช่ครับ
โอ
ผม้ก็เลยแบบเอื้อมมือไปปิดวิทยุ
ครับ
ครับแล้วก็มองดูนาฬิกาที่ข้อมือก็คือห้าทุ่ม
อืม
ครับ ผมก็คิดในใจว่าดีเจคลื่นนี้คิดอะไรอยู่ถึงมาเปิดเพลงไทยเดิมตอนห้าทุ่ม
เออ เออ ๆ
ครับ แล้วผมก็มองไปที่เกน้ำมัน
ครับ
นะฮะก็คือน้ำมันมันเหลืออยู่ขีดเดียวผมก็เลย
อืม
จอด รถเข้าปั๊มน้ำมันก็เติมน้ำมันเสร็จก็
ครับ อืม
ล้างหน้าซื้อกาแฟกินแก้ง่วงนี่ครับ
อืม
แล้วผมก็ สตาร์ทรถขับออกไปต่อครับ
ครับ
พอผมขับรถออกจากปั๊มน้ำมันนะครับไปได้สักพักครับ
อืม
อยู่ๆวิทยุผมก็มีเสียงดังขึ้นมาอีกแล้วครับ
คราวนี้เป็นเสียงอะไรขึ้นมาครับ
เป็นเสียงเพลงไทยเดิมเหมือนเดิมครับ
เหรอ แล้วเป็นเพลงเดิมเปล่า?
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เพลงเดิมแต่ว่ามันเป็นดนตรีไทยเดิมเลยครับ
อ๋อ โอ้ โอ้
ครับ
ครับ
แต่ ที่ทำให้ผมตกใจหนักกว่านั้นก็คือตอนนั้นนะผมมั่นใจแน่ๆว่าวิทยุในรถผมอ่ะมันติดอยู่
อืม อืม เฮ้ย จริงสิ คือเราปิดวิทยุอยู่
ใช่ก็ตอนออกจากปั๊มมาผมก็ไม่ได้เปิด ก็สตาร์ทรถขับออกมาใช่ครับ
เหรอ เอ อ ๆ
แต่ทีนี้คือพอ มันมีเพลงไทยเดิมดังขึ้นมาเนี่ยผมก็ไปดูที่หน้าปัดเอ้าทำไมวิทยุมันติด
ครับ อืม
อ่าครับ ผมก็เริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้วครับ
ครับ
ก็เลยเอามือไปปิดวิทยุอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ตอนนั้นก็ภาวนาว่าขอให้ถึงบ้านไวๆละกัน
ครับ
ก็ คือถ้าใครเคยขับรถจากพิษณุโลก ไปศรีสำโรงก็จะรู้ว่ามันจะมีทางลัดอยู่
อืม อืม ๆ ๆๆ
นะครับ
อะฮะ
อ่ะผมก็ตั้งใจที่จะขับไปทางลัดนั่นแหละเพราะว่าถ้าผมขับตีเข้าสุโขทัยไปเนี่ยมันจะต้องอ้อม
ครับ อืม อา ใช่ มันก็ต้องเข้าสุโขทัยไปออกเมืองเก่าไปทางนู้นนู่นอะเนาะ เออ
ใช่ครับไปศรีสำโรงมันใกล้กว่า
เออๆ ครับ
ครับ ซึ่งถ้าใครเคยไปเส้นทางนั้นนะครับก็จะรู้ว่าเส้นทางมันก็จะเปลี่ยว
อืม
ๆครับ ผมก็ขับรถไปถึงสี่แยก
ครับ
มันก็จะเป็นสี่แยกเพื่อเลี้ยวเข้าไป ทางศรีสำโรง
อืม
ครับผมก็เลี้ยวรถผ่านสี่แยก
ครับ
แล้วก็ขับไปเรื่อยๆ
อือฮึ
จนไปผ่านอำเภอกงไกรลาศครับ
อืม ๆ
อันนั้นก็ใกล้ศรีสำโรงละ
ครับ
คือผ่านกงไกรลาศละครับ พอผมผ่านอำเภอกงไกรลาศไปได้สักพักหนึ่งผมก็รู้สึกแปลกๆ
อืม ไอ้ความรู้สึกแปลก ๆ คราวนี้มันรู้สึกยังไงครับ?
เพราะว่าผมขับรถมาตั้งนานนะครับแต่ไม่มีรถสวนผมมาเลยสักคัน
อ๋อ เหรอ โอ้ ๆ ๆ ซึ่งอย่างน้อยมันก็ต้องมีสักคัน
ใช่ครับ
สอง คันแล้ววะ คนถิ่น
ใช่
รถบรรทุกของ
ครับ
รถอะไรพวกนี้อะเนาะ แต่นี่ไม่มีรถวิ่งสวนเราแม้แต่คันเดียว
ไม่มีครับ
อืม
ครับ แล้วทีนี้ก็คือว่าผมก็ขับไปผมก็เห็นสองข้างทางเนี่ย
ครับ
มันเป็นทุ่งนา
อะฮะ
แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะเส้นนั้นนะมันทุ่งนาเยอะอยู่แล้ว
อา
ครับ ผมก็ขับต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับ
จนกระทั่งแบบว่า ทางอะมันเริ่มแคบลงครับ
อืม
ฮะผมขับไปที่ผมรู้ว่าทางแคบลงเนี่ยเพราะว่า
ครับ
มันมีเสียงต้นหญ้าครับมันขูดรถผมมันก็จะดังกึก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 เนี่ยครับ
อ๋อ เหรอ
ใช่ครับก็คือเสียงต้นหญ้าขูดใต้รถผม
อ้อ
ผมก็เริ่มเอะใจแล้วว่า
ครับ
เอ๊ะสงสัยเราจะมาผิดทางหรือเปล่า
อืม ๆ
ครับ ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมคิดแล้วว่าผมไปผิดทางแน่ๆแต่ผม
ครับ ซึ่ง ณ ตอนนั้นเราไม่ได้เปิด จี พี เอส นำทางถูกไหม?
ไม่ได้เปิดครับก็คือไปเองนะครับ
ครับอาๆ อืม ๆ ครับ
แต่ก็ต้องขับไปตามทางนั้นต่อ
อืม
เพราะว่าเพื่อหาที่กลับรถ
ครับ
ครับ ผมก็ขับไปเรื่อยๆจนกระทั่งแบบไปเจอต้นไม้ใหญ่ ซึ่งผมมองแล้ว
อา
ตรงเนี้ยน่าจะกลับรถได้
ครับ
ครับ
อืม
ผมก็เลยขับเอาหน้ารถเข้าไปที่ใต้ต้นไม้ใหญ่
อืม
พอผมขับเอาหน้ารถเข้าไปใต้ต้นไม้แสงไฟข้างหน้ารถมันก็จะต้องส่องไปทางใต้ต้นไม้
ครับ อืม
ครับ แล้ว พอผมเดินหน้าเสร็จปุ๊บผมก็ต้องเหลียวไปมองข้างหลังนะครับเพื่อที่ว่าจะถอยหลังตั้งลำขึ้นแล้วก็จะขับรถออกมาทางเดิม
อืม
ครับ แต่ระหว่างที่ผมกำลังจะเหยียบคันเร่งเพื่อว่าให้รถมันถอยหลัง
ให้รถมันถอยหลังอืม
ครับเพื่อตั้งลำอะครับ
ครับ
อยู่ๆมันก็มีเสียงดังตึ๊ดเนี่ยครับเหมือนเสียงเปิดวิทยุอะครับมันจะมีเสียงตึ๊ดเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ เออ ๆ
ครับ แล้วก็มีเสียงคลื่นนะครับ คลื่นเหมือนกับว่าเวลาเราเปิดวิทยุแล้วมันหาคลื่นไม่เจอมันก็จะจี๊ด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 อย่างเงี้ยครับ
มันก็จะ เออ ๆ ๆ ๆ
อ่าครับ
อืม ๆ
จากนั้น ไม่ถึงนาทีครับ
ครับ
ก็มีเพลงดังขึ้นมา
อืม
ครับแต่เพลงที่มันดังในคราวนี้ครับมันไม่ใช่เพลงไทยเดิมนะครับ
มันเป็นเพลงอะไรครับเนี่ย
มันเป็นเพลงปี่พาทย์เลยครับทีนี้
เฮ้ย จริงเหรอ เป็นเพลงปี่พาทย์เข้ามาเลย
จริงครับ
ปี่พาทย์ลักษณะเหมือนกับปี่พาทย์
ใช่ครับ
เหมือนมอญร้องไห้ เหมือนอะไรแบบนี้เปล่า?
ไม่ใช่ครับมันเป็นเพลงปี่พาทย์ที่เขาใช้รำกันนะครับ
อ๋อ เหรอ เออ ๆ ๆ
อ่าครับ เหมือนนางรำตามโรงเรียนนะครับเขาเปิดแล้วก็รำนะครับ
อื ม ๆ ๆ อืมๆ
ตอนนั้นผมก็ตกใจก็เลยสะดุ้ง
อืม
พอสะดุ้งเสร็จปุ๊บจากที่ผมเหลียวหลังอยู่หน้าผมก็เลยมามองข้างหน้ารถอีกทีหนึ่ง
อืม
ครับ ด้วยว่าแสงไฟที่หน้ารถผมอะส่องไปที่ข้างใต้ต้นไม้พอดี
ครับ
ครับ แล้วสิ่งที่ผมเห็นที่ใต้ต้นไม้ก็คือว่าผมนะครับเห็นเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดนางรำครับยืนรำอยู่ข้างใต้ต้นไม้ครับ
อืม อืม จริงเหรอ
จริงครับ คือพอผมเห็นแบบนั้นปุ๊บผมก็นิ่งไปพักนึง
ครับ
ทำอะไรไม่ถูกครับ
อืม
แล้วทีนี้พอผมได้สติ ผมก็รีบกลับรถออกมาก็คือรีบถอยหลังแล้วก็ขับรถเดินหน้าออกมาทางเดิม
อ๋อ อืม
ครับ แต่ว่า สิ่งที่ผมคิดว่า มันน่ากลัวที่สุดมันยังกลับไม่น่ากลัวที่สุดครับ
ยังไง
ก็คือผีนางรำที่เห็นนะครับว่าน่ากลัวแล้ว เจอแบบนี้เข้าไปแบบสติเกือบหลุดเลยครับ
เออ ยังไงยังไง
ก็คือ ก็คือเสียงเพลงนะครับเสียงเพลงปี่พาทย์นะครับที่มันดังในรถผมครับ
อืม
คราวนี้มัน มีเสียงเหมือนแบบผู้หญิงเขาหัวเราะออกมาครับ
เฮ้ยเออ
ดังปนมากับเสียงปี่พาทย์
อืม
ใช่ครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็พยายามจะปิดวิทยุนะครับก็กด
ครับครับ
ปุ่มสวิตช์ปิด
เออ
มันก็ปิดไม่ได้ครับ
จริงเหรอพยายามปิดไงก็โอ้โห ลุ้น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 เออเออ
ครับ จังหวะนั้นผมทำอะไรไม่ถูกผมก็ขับรถไปสวดมนต์ไป
ครับ
ครับ จนกระทั่งแบบว่าหลุดมาถึงถนนใหญ่
อืม
ครับ พอหลุดมาถึงถนนใหญ่ปุ๊บ
ครับ
ผมก็ไม่รู้เลี้ยวไปทางไหนครับก็เลี้ยวไปเรื่อยครับ
เออ
ครับ จนกระทั่งไปเจอวัด พอผมเห็นวัดปุ๊บก็ดีใจแล้ว
ครับ
ว่าเราคงรอดแน่ๆเข้าวัดเลยละกัน
เออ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 
พอผมเลี้ยวรถเข้าวัดเสร็จปุ๊บ
ครับ
เสียงทุกอย่างก็เงียบไป
อืมอืม อืม
ครับ คือตอนนั้นน่ะก็คือผมกลัวมาก
ครับ
ก็ไม่กล้าที่จะออกจากรถไปไหน
อืม
ครับก็เลยจอดรถอยู่ในวัดนั่นนะครับ
โอ
รอจนกระทั่งแบบว่ามีแสง
้
ตะวันแสงอาทิตย์นะครับส่องเข้ามาข้างในรถ
อืมอืมอืม
ครับแล้วผมก็ขับรถต่อ
ครับ
ไปจนถึงที่บ้าน ครับ
อืม
คือจนทุกวันนี้ครับผมก็ยังไม่รู้ว่า ไอ้สิ่งที่ผมเจอคืออะไรและไอ้ต้นไม้ตรงนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหน ผมก็ยังไม่เข้าใจใช่ครับ
เออ เออ คือมันโอ้โห มันแปลกมากคือเดี๋ยวพี่ถามแอลก่อนนะฮะเราย้อนไปทีละ step นะครับคือมันเริ่มมีความผิดปกติตั้งแต่ถึงพิษณุโลกละตอนช่วงประมาณสักห้าทุ่มเนาะนะครับ
ได้ครับ ครับ ใช่ครับ
เข้าใจอารมณ์เวลาเราขับรถอะเนาะพอข้ามจังหวะเสร็จปุ๊บเนี่ยสมมุติเราฟังร้อยหนึ่งอยู่พอเลยอยุธยาไปเข้าอ่างทองเข้า ชัยนาทสิงห์บุรีเนี่ยอ่ะที่ร้อยหนึ่งก็จะไม่เป็นคลื่นของกรุงเทพละก็จะเป็นคลื่นของจังหวัดนั้นๆละมันก็จะอ่ะสมมติว่าถ้ามีคลื่นอยู่ก็อาจจะเป็นสถานีลูกทุ่งอาจจะเป็นสถานีนู้นสถานีนี้ก็ว่ากันไปนะครับ แต่พอขับไปถึงพิษณุโลกปุ๊บไอ้เราก็เปลี่ยนคลื่นมาเรื่อยๆเพื่อที่จะหาหาสถานีฟังถูกปะนะครับ แอล
คือผมผมไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนครับคือมันเปลี่ยนตาม
เออ มัน
ตามจังหวัดอยู่แล้ว
อ๋อคือ คือเราใช้คำว่าเราใช้ auto จูนไปพอจังหวัดนี้ไม่มีคลื่นปุ๊บก็จูน
อ่าครับ
auto ไปคลื่นที่มันมีสถานีเพลงมีสถานีนู้นขึ้นมาเจอสถานีไหนก็แล้วแต่อ่ะก็ฟังไปเป็นเป็นเพื่อนแก้เหงาไปเรื่อยๆ
อ่าครับ
อ่าฮะ
ครับ
จนไปถึงพิษณุโลกมันกลายเป็นว่า มันเป็นเพลงดนตรีไทยไทยเดิมดังขึ้นมานะครับ
ครับ ใช่ครับ
เราก็อ่าด้วยความไม่สบายใจ เขาปิดซะ นะครับก็ปิดเสร็จปุ๊บอ่ะก็ออกจากปั๊มล้างหน้าล้างตาด้วยนี่ก็ขับรถออกมา
ครับ
ก็อยู่ดีก็ดังขึ้นมาอีก
ครับ
โอ้แปลกแปลกแปลก นะฮะเสร็จขับรถไปพี่ถามนิดนึงฮะไอ้ทางลัดเส้นนั้นน่ะแอลเนี่ย ใช้เป็นประจำปะ
ไม่ครับคือปกติอ่ะ ผมอ่ะจะไปทางอ้อมก็คือไปทางที่ว่าเข้าสุโขทัย
อืม
แล้วก็ หักเข้ามาทางเมืองเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็มันจะไปถึงสี่แยกสารจิตแล้วก็เข้าศรีสัตว์ได้เหมือนกันใช่ครับ
อ๋อ อืม อ๋อคือปกติเนี่ยเขาวิ่งเส้นทางนั้นเป็นหลักแต่คืนนั้นไม่รู้อะไรโดนใจอีกเหมือนกันให้ขับรถไปซะเส้นทางลัดเหมือนลองขับดู
อ่าครับก็คือไปไม่บ่อยครับ
อ๋อ อ๋อแต่ขับไปคือจากสมมติอ่ะถนนต่างจังหวัดก็สองเลนแล้วไม่ได้เป็นสี่เลนปกติเหมือนที่เราขับ
ใช่ครับ
ยิ่งขับไปมันยิ่งแคบไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งนะตอนนั้นถามแบบด้วยความเอ้ย
เป็นสองเลน
แอลไม่เฉลียวใจบ้างเลยเหรอแบบเฮ้ยมันไม่ยังไงหรือว่า คือมันก็มีทางไปได้ก็ไปต่อก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
คือ พี่เก่งต้องเข้าใจว่าถนนต่างจังหวัดอ่ะมันจะเปี่ยวแล้วมันจะเป็นทุ่งนาคือมันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
อืม อืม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 โอ้โหแต่พอขับ
ใช่ครับ
มาปุ๊บเหมือนอารมณ์ประมาณว่าขับจากถนนลาดยางกลายเป็นถนนดินลูกรังไปเลยนะนะฮะ
ใช่ครับใช่ใช่ซึ่งตอนนั้นนะพอเข้าลูกรังปุ๊บผมรู้แล้วว่า
เออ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  ไม่ถูกทางแน่ๆละ
เราเรามาผิดทางแล้วแต่ว่ามันต้องหาที่กลับรถนี่ครับก็เลยต้องฝืนขับไปต่อจะถอยหลังออกมายาวก็มันขับลำบาก
เออ เออ โอ้โหแล้วถอยจังหวะช่วงที่ทิ่มหัวไปถอยอืมเจอนางรำอ่ะ แอล
ครับ
ตอนนั้นในใจ เป็นไงบ้างหายไปตะตุ่มเลยป่ะ
โอ้โห ไอตอนเจอนางรำก็ช็อกไปแล้วมาเจอเสียงปี่พาทย์สลับกับเสียงผู้หญิงหัวเราะอีก
อืม ใช่
สติแทบหลุดครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
เจออะไรวะน่ะ
ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
มันมันโอ้โหมัน ไม่รู้จะหาคำไหนมามาพูดมาบอกว่า ไอ้สิ่งที่แอลเจอเนี่ยมันมันคืออะไรวะ มันมัน มันมาจากสาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าเอาจริงๆคือขับรถมาเฉยๆธรรมดาปกติ ก็ใช้ว่าคนขับรถก็อ่ะพี่ฟังจากแอลแล้วคือแอลก็ไม่ใช่เป็นคนที่ว่าจะจะขับรถแล้วก็สะบัดไปขับรถไปด่าไปอะไรแบบนี้ไม่น่ามีแน่ๆนะครับ
ไม่ใช่ครับ
เออนะฮะก็ดูเป็นคนใจเย็นๆขับรถนิ่งๆไปเรื่อยๆตามสไตล์ฉันก็เอาไปถึงก็พักเหนื่อยก็พักอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะไปถึงเมื่อไหร่ก็ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากชิวๆตามอารมณ์
ครับ
ก็ไม่น่ามีสาเหตุเหตุผลคนใดที่จะทำให้ตัวเราเองจะต้องเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เคยนึกย้อนกลับไปวันนั้นไหมว่าเอ้ยระหว่างทางที่เราขับมาเนี่ยอ่ะสมมติว่าเส้นนะนครสวรรค์ไปพิษณุโลกเนี่ย เส้นนั้นก็เปี่ยวพูดตรงก็เปี่ยวนะนะครับ
ครับ
ไปทำอะไรไปนึกถึงอะไรไม่ดีมาหรือเปล่า
คือ ครับ คือผม ก็เคยนึกนะแต่ผมเคยผมคิดว่าคือบางทีวิญญาณมันก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่งครับที่เราสามารถใช้เครื่องบางที
อืม อ๋อ
ไอ้ คลื่นวิทยุที่ผมจับได้แล้วมันเข้ามาในวิทยุผมเนี่ยตอนแรกอ่ะ
อืม ครับ
มันอาจจะเป็นตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋ออาจจะเป็นเพราะพลังงานเหมือนเขาพยายามที่จะติดต่อหรือพยายามจะสื่อสารบอกอะไรเราบางอย่าง
อ่าประมาณนั้นนะครับ
อืมโอ้โหแต่การติดต่อหรือการพยายามจะบอกอะไรเราบางอย่างเนี่ยมันไม่ได้บอกในมุมมองที่ดีเลยนะ มันกลายเป็นมาพร้อมกับความสยองขวัญ มันมาพร้อมกับความน่ากลัว
ครับ
โอ้โห เสร็จพอถอยกลัวมาได้เสร็จแอล คราวนี้ยังไงอ่ะ
ครับ
ก็ขับไปเรื่อยๆต่อเลย
ก็ ขับไปสวดขับไปสวดมนต์ไปนะโมตัสสะอิติปิโสอะไรมั่วหมดไปหมดแล้วครับ
เออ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 
ครับ
นะครับ โอ้ขนลุกว่ะเนี้ยโอ้เป็นพี่เจออย่างแอลพี่ไม่ไหวนะเนี่ย นะครับ โอ้
ครับผม
โอ้โอ้นึกภาพตามหลับตาตามแล้วแบบอือหือ กลืนน้ำลายดังเอื้อกเลยอ่ะอันเนี้ย นะฮะ โอ้โหสุดมากครับแอลกับเรื่องราวเรื่องนี้นะฮะ
ครับผม
หลังจากนั้นมาครับแอลพี่ถามหน่อยครับนะได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ไหมหรือว่า พยายามกลับไปย้อนหาเส้นทางนั้นก็ทุกวันนี้ก็ยังคงหาไม่เจอ
ครับ
อืม
ก็คือก็คือทางนั้นน่ะคือผม ไม่รู้เลยว่าผมไปได้ยังไง
อืม
เพราะว่าเหมือนกับเราขับรถของเราไปเรื่อยๆแต่ว่าพี่เก่งก็ต้องเข้าใจนะครับว่า
อืม
ถนนน่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะขับตรงอย่างเดียวมันจะต้องมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบางทีถึงแยกเราก็ต้องเลี้ยวผม
อืมอืม อืม
คิดว่า มันอาจจะเลี้ยวผิด สัก
อ๋อ
ที่หนึ่ง
ก็อาจจะเราอาจจะเห็นป้ายว่าอ่าสมมติว่าศรีสัตว์สามสิบโลจังหวะมาเสร็จปุ๊บมันอาจจะมีป้ายหลอกอีกอันนึงซึ่งอาจจะคนท้องถิ่นอาจจะชินแต่ถ้าเราเป็นคนต่างถิ่นอาจจะไม่ชิน
อ่าครับ ครับ
อะไรแบบนี้ก็ได้ถูกป่ะ
อ่าครับใช่ครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ทางนั้นด้วย
อ๋ออ๋อ โอ้ โอ้โอ้โอ้นะฮะจังหวะชีวิตจริงๆก็แอลกับเรื่องราวเรื่องนี้นะ
ครับ ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอเคโอเคได้ครับนี่คือเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะที่แอลไปเจอไปเจอมา
ครับผม ครับ
โอ้ย
ใช่ครับ
น่ากลัว ถามจริงแอลพี่ถาม
ครับ
โดยตรงแบบพี่น้องคุยกันนะแอลเจอแบบนี้บ่อยๆเนี่ยจิตไม่ตกเหรอวะ
ครับ คือ อย่างที่ผมบอกครับคือ
อืม
สมัยตอนที่ผมเรียนปวชผมเคยประสบอุบัติเหตุแล้วนอนห้อง
ครับ อืม
ไอ ซี ยู อยู่ประมาณสองวัน
อ๋อ
ครับแล้วหลังจากนั้นมาก็คือมันก็จะมีแบบอย่างเงี้ยเข้ามา
อือฮึ
ครับ
เข้ามาในชีวิตเราเรื่อยๆเออเออเอออ่ะนะครับไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหน
ใช่ครับ
นะ
ครับผม
อ่ะได้ครับแอลนะนี่คือประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วขอบพระคุณมากมากี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยทำให้แฟนๆได้ผิดหวังเลยนะ
ครับ ครับผมครับ
โอ้ โอ้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากแอลนะขอบคุณมากจริงไว้โอกาสหน้าวันไหนว่างเราคงได้คุยกันอีกนะ
ครับผมได้ครับ
แอลแต่เดี๋ยวก่อนนิดเดียวฮะ ก่อนที่เราจะวางสายกันไปครับแอล
ครับ
ระหว่างที่เราเล่าเรื่องนี้อยู่นะครับเอาเสื้อตัวที่มันมีเรื่องราวมีเหตุการณ์นี้มาใส่อยู่
ครับ
รู้สึก
ครับ
แล้วก็สัมผัสอะไรได้ถึงเขาอีกไหมครับ
คือถามว่ารู้สึกไหมมันน่าจะเป็นความรู้สึกที่ผมสร้างขึ้นเองมากกว่านะ
อืมคือตอนนั้น
เพราะว่า ทุกอย่างมันปกติหมดนะครับ
อืม
แต่ผมอาจจะมีรู้สึกเหมือนกับว่า มีแบบ ขนลุกนะครับ
เอ่อเอ่อมีขนลุกบ้างกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นย้อนกลับไปตอนนั้นนะเนาะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็
เออ
ลุกหนักก็ตรงใส่เสื้อตัวนี้นะครับ
อืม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 ครับครับได้ได้ได้แอลไงขอบพระคุณมากแต่ถ้าเกิดวางสายกันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมีอะไรแจ็คพอตมาเนี่ยโทรมาบอกพี่ตั้มได้เลยนะ
ครับ ครับผมได้ครับ
ได้เลยครับแอลขอบพระคุณมากสำหรับเรื่องนี้นะ
ครับผมครับ
ไว้โอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ